ยูโร ใน Center Community
โรงเรียนกีฬาของประเทศจีนนะครับในชุดสีน้ำเงิน เป็นฝ่าย Euro Football Center Community เป็นฝ่ายทุ่มนะครับและแล้วนี่นะครับนะ ประตูที่ 5 น้องฮัตนันต้องขอไปจริงๆนะครับเพราะว่านี่นะครับน้องฮัตนันโมงมาดูภาพ replay นะครับเตะลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับนะมาหน้าประตูโด่งๆน้องฮัตนันยืนอยู่หน้าประตูโขกลูกนี้ เปลี่ยนทางนะครับนะผู้รักษาประตูรับไม่ได้ตุงตาข่ายต้องขอไปจริงๆนะครับผม นำคลิป นะครับ จบครึ่งแรกนะครับมาชมครึ่งหลังกันต่อ ครึ่งแรก Euro Football Center Community นำไป5-0นะครับ แต่ละประตูไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับนะคลิป ที่ทางเพจไฟซา ไม่ค่อยเห็นประตูกับผมก็เลยนำ คลิป จากที่ทางผู้จัดการนะครับ Euro Football Center Community บันทึกเอาไว้นะครับ
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ